พี่ชายพยายามจะโบลตัวเอง
จับคุย
โรงพยาบาลบ้า
โรงพยาบาลบ้า
เปิดได้ไหม
เฮ้ยหำโผล่ด้วย
ไหนวะ
จริงเหรอ
The preacher asked us not to.
เออจริง
อืมเล็กเล็กไม่เท่ากู
It's not. They were waiting for us in
เสี่ยวไป
เออไอ้เหี้ยโดนตัดหำแล้วนะไอ้เนี่ย
<chuckles>
อ้าว
อุ้ยไอ้เหี้ย
What's up
ตลกไหม
มึงจะยืนอยู่ตรงนี้มึง
มัน
มึงจะอยู่อย่างนี้ตลอดใช่ไหมถ้ากูไม่ถ้ากูไม่ขยับ
<chuckles>
จับตูด
<chuckles>
มันจะตีมึงนั่นแหละ
คนต่อไป
มันเห็นกูไหม
คือมึงไอ้สัส
ก็มันเอามึงแน่
รออยู่มาดิ
มึงต้องไปว่ะ
นี่ไงมันคุย
เออไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เนี่ย
อันนี้คือพี่คนที่มีควยปะ
พี่จู ใช่พี่จู
มันจะฆ่าแล้ววะ
คนไหนใหญ่วะ
ตาย
คนขวาใหญ่กว่า
กูว่าคนว่าคนคนซ้าย
ขวาขวาขวา
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
ดูใหม่ดิ
มันเป็นเพราะมันอยู่ไกลกว่าเปล่า
เท่ากันเหี้ยกูเดินเลยไป ขวา
เออขวาใหญ่กว่าใช่
หรือเพราะอยู่ไกลวะ
move on เถอะไอ้สัส ไอ้เหี้ยพี่เจียวฟันมึงอะเมื่อกี้
เออกูยังไม่เห็นเจียวมันเลยมันฟันกูก่อน
ต้องเห็นเจียวก่อนด้วยนะไอ้สัส
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
นั่นเย็ดแม่
บิ๊กบอส ครับ โอ้โหอะไรวะน่ะมันคืออะไรอะ
ไหนเจียวอะ
เจียวเหรอไม่ใช่
ดึงเจียวโดนดึงเจียวไอ้เหี้ยเหี้ย
ใช่ ใช่เหรอ
อ้าว
เอ้า
อ๋อมันตั้งใจมั้งมันตั้งอ๋อโอเคไม่น่าใช่ละ
เออคาซีนวะ
เหี้ยขาหักไอ้สัตว์ แน่ๆ
คาซีนคาซีน
เลย
กูว่าตูดกูว่าโดนตูดมากกว่า อืม
สมบูรณ์เลย
เพื่อนเราตายหมดแล้วเหลือ
กูอันนี้คือคือพี่แกนแทงหมดเลย
โอ้
อุ้ย มีสิ่งอะไรลงมา
I'm coming
ไปดู ไปไปไปแอบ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 
เพื่อนเพื่อนคนที่ไม่มีจูกูหายหมดอ่ะ
แสดงว่าเราเป็นคนเดียวที่มีปะ
อืม
ว่างั้นแหละ
ไม่คนที่ไม่มีหายเหลือแต่คนมีจู
แล้วเรามีไม่ได้เหรอวะ
ก็เรามีไงแต่เราไม่ได้มีคนเดียวมันมีจูหลายคนเข้าใจปะ
แล้วมันแล้วมันมาดึงของเราทำไม
นั่นดิดิฉา เราใหญ่
น่าจะใหญ่เกิน
อืม
<chuckles>
ตอนเนี้ยปัญหาใหญ่ของเราคือ ไม่ใช่จูแต่ว่าเราไม่รู้ทางออก
ไม่ควรจะพูดว่าตูเราใหญ่ขึ้น
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่จู
<chuckles>
จูคือเรื่องสองเพราะมันจะดึงเราแต่ว่า
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าถ้าขอหาทางออกก่อน จะได้ไม่โดนดึงจู จูเล็กมายังจูจูเล็กตามเรามาอยู่วะ
โดน
น่ารักเลยไอ้เหี้ย
อย่าพูดอย่าพูด จริงเหรอ
เพื่อนเพื่อน
โอ้ยโดนนะเนี่ยไอสัตว์โดนนะเนี่ย
อย่าหลอยตูดกูนะ ไม่โดน
โอ้ไม่โดนว่ะ
สงสัยสง
ถ้าหันจูให้มันอาจจะดู
<laughs> เออ
เออ
แต่ตูดมันไม่ค่อย คนที่นี่ไม่ค่อยชอบตูด
กระโดดกระโดด หันตูดหันตูด
โอ้ยโอ้ยมันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่อ๋อมันล้วงควย มันไม่ได้จับตูดเว้ยมันเอาเอาเอามือมา
ล้วงมันล้วง
เออ
รู้สึกไงวะ
รู้สึกดีอยู่นะ
ตื่นเต้น
ตอนนี้กูมีทฤษฎีคือกูไม่รู้รอเกมนี้นะแต่ทฤษฎีกูคือ
อุ้ยอุ้ย
อันเนี้ยมันเป็น ลัทธิที่มันจับคนที่จู่ใหญ่กว่ามันมา ตัด <laughs> ตัดจู่ แล้วก็ขังเอาไว้
เหี้ยเกือบถูก
เพราะมันเป็นพวก
กูว่าจะไม่สปอยเกือบถูก
โอ้ขอโทษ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  ขอโทษที่ spoil ขอโทษที่ spoil แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราควยใหญ่วะ หรือว่าแบบมันจับคนแล้วมันก็แบบ เช็คของ
ของเรามันตุงเปล่า
เออน่าจะ แบบ ถ้าเราไม่ใหญ่ก็แบบน่าจะได้เป็นพวกมันอะ
เออ ที
ไป่ตามเพื่อนเพื่อน
ตามนั้น
ชักว่าวไม่ได้นะอย่างนั้นนะไม่มีแขน ถ้าเราเป็นแบบเขาอะเธอจะช่วยเราชักว่าวหรือเปล่า
มึงก้มก้มอมเองเลย
เออเหมือนสภาพเหมือนไอ้เหี้ยตัวในบนชักโครกข้างบนอะ อมอมอม
ใส่กางเกง ใส่กางเกงในอยู่เหรอ
ก้มดิก้มให้เขาดิ
อะไรตรงควยอะ มันคืออะไรอะ
โดนตัดแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยมืด
โดนตัดแล้ว
อ๋อโดนตัดควย
จริงเหรอ
เลือดอาบเลยไม่เห็นเหรอ
เออ
กูว่ารอนี้มันจริงว่ะ
ดัน อ๋อเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอ๋อ
โลกมึงไม่เล่นกับมันหน่อย
ไม่ เสียว
เรื่องบางอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเว้ย
จริง ส่วนเรื่องควยเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่น
จริงจังเหรอ
มันน่ากลัวจริงนะเว้ย สำหรับคนควยใหญ่อะมัน
โอ้โห
เกมนี้แม่งโคตรน่ากลัว อ๋อนี่ไง ทำอะไรอยู่ข้างในวะชักว่าวเหรอพี่
มึงจะอยากรู้อะไร
โอ้ยอยากรู้อะไรอยากรู้อะไร
เย็ดเข้
อ๋อ
เกือบแตกอะ
เออแม่งเสียงโคตรเสียวอะไอสัตว์
เอาไปใหม่เลยปะ
ทำไมอะ
ฟังต่อฟังต่อ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยสองพี่น้อง
ไอเชี่ยนี่มันพี่สองควยเล็กสองคนนี่หว่า เป็นฉากล่าควยที่น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่กูเคยเล่นมาละ อ๋อโอเค
ลิฟต์ส่งอาหาร อ๋อ
โอ้
กลัวไรเดอร์
เรียบร้อย
โดน
อย่าเพิ่งตัดควยกูนะโอ้โห มันต้องถ้ามันใหญ่จริงมันต้องมีโผล่ตรงลงมาตรง
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
Becomes a matter of faith. And that's what I'm here
เยี่ยวเหรอ
to make you
หยิบมีด <laughs> โธ่
believe.
<laughs> นึกว่าปวดเยี่ยว
อุ้ยมีหลายแบบมีหลายแบบ
อันนี้มันนิ้วไม่ใช่ควย
มึงดูดิ
ไอ
แม่งตัดนิ้วที่แบบมันสำคัญกับชีวิตมึง ทั้งสองอะ
นิ้วนาง
ถังน้ำ
เร็วเร็วเร็ว
เนี่ยลิฟต์เหรอเออลิฟต์
กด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 
ใช้กุญแจควย
วัดโง่ไอ้ควาย
เออ
โอ้โห
โอ้โหไอสัตว์ขึ้นไอไอเชี่ย
กดอีกกดอีกได้ปะ นี่หนีบหนีบ แล้วติดเลยปะเนี่ย
ติด
ทำไงอะ
กูว่ามันไม่ตายว่ะ
กินปะ
ควยมันยังอยู่เว้ย
ต้องเลื่อนลงอีกเลื่อนลิฟต์อีกให้มัน หักปะ
เอ่ออ๋อนี่ไง
อ๋อมีขึ้นด้วย
นี่อยู่
มันขึ้นดีหรอก
มันไม่เลื่อนอีกว่ะกูว่ามันไม่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ้ยเฮียลิฟลิฟลิฟหนีบไม่คนไม่ตายเหรอ
อันนี้ไม่น่าใช่คนละ
คนพวกนี้มันคน
ให้แบบกลายพันธุ์อะ ใช่เหรอ
คนควยเล็กไอ้เหี้ยมันคนละสายพันธุ์มะ
อันนี้เขาหมายถึงเราเหรอ
We're close now.
ไอ้เหี้ยนี่ที่มันช่วยเราไง ที่มันเอากล้องมาให้เรา
แต่มันฉีดยาเลยเราไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้แม่งเหมือนกันเลย
อะไรของมันวะ
มันอยากได้ควยไอ้สัส
เฮ้ย ควัน
มึงตกใจเหี้ยอะไรโถขี้
เห็นมันมีควัน
กูว่าคนนั้นน่าจะแบบไอ้นี่มากอะ น่าจะมันน่าดู
Let's go
ควันขึ้นเลยอะ
ว่าดี
อุ้ย
I had to burn it.
เหี้ย
All of it.
โคตรโฮมสวีทโฮม
Murkoff took so much from us.
ทำไมจับควย
Whole goddamn thing down.
ทำไม ทำไมต้องตัดนิ้วชี้เราวะอีกข้างหนึ่ง
นิ้วชี้มันนิ้วสำคัญนะเว้ย
ไว้ล้วงตูดไง
Get out through the kitchen.
จริงเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่เหรอ
มันพอดีรู้ตูดไง
อะไรวะ
มึงมึงใช่เหรอหมายถึงเรื่องรูตูดหรือเรื่องนิ้ว
โอ้ โอ้โหมกล้าถามเรื่องนิ้วชี้
ไอ้เหี้ยแล้วมือขวามึงมึงใช้นิ้วไหนบ่อยสุดในชีวิตอะ
นิ้วกลางมั้ง
ไม่ถึงไม่ถึง เฮ้ยถึงว่ะเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยไอ้อันนั้นยังโดดได้เลยสัตว์
เหี้ยกล้อง
ไม่นะ
A few moments later.
ไม่มันต้องมีเพราะว่ามึงกลับมาลงมาข้างล่างได้อะตอนแรกมึงอยู่ข้างบนแล้ว
โอ้โห
ต้องลงมาอ้าว
พ่อมึง
เย็ดแม่